ต่างกันเลยกับตอนที่ว่าตอนไปอะตอนที่ว่าก่อนเข้ามา
ครับสวัสดีนะครับ อันนี้ก็ WR นะครับ วันนี้มา ซ่อมอาการ นะครับ พวกคลัตช์วันเวนะครับ ขาดนะครับน็อตขาด แล้วก็พวกวันเวอะไรพวกนี้ครับ ขาดหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเกรดไดสตาร์ทชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่เฟืองใหญ่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เขาก็ได้ซื้อเฟืองแต่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าเฟืองแต่งก็สุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะครับ หนากว่าเดิมยังไงก็เอาไม่อยู่นะ มาจัดเป็นตัวท็อปไปเลยนะเห็นไหมเฟืองแต่งหนากว่าเดิมแล้วก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ มาจัดเฟืองตัวใหญ่ชุดตัวท็อปพร้อมไดไปเลยทีเดียวจบนะครับ ก็โอเคคราวนี้ผมไปเจาะน็อตมาแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับแล้วก็ใส่วันเว เดี๋ยวประกอบกลับนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะจูนกล่อง ECU ด้วยนะครับ สำหรับรถใครที่ใส่กล่อง ECU อยู่มีอาการบิดสะดุดบิดวอดอะไรเงี้ยก็เข้ามาหาบังได้นะครับเดี๋ยวบังจัดการจูนให้ โอเคเดี๋ยวบังประกอบชุดสตาร์ทก่อนโอเค test ได้สตาร์ท
เห็นไหมเปลี่ยนแล้วสตาร์ทเปลี่ยนแล้ว
เพราะไดมันแรง เดี๋ยวเรียบร้อย
เหมือนในจังหวะสตาร์ทอะ หายไปเลยนะพอสตาร์ทปุ๊บเดียวติดเลย
ครับ
ถ้าเป็นไดเดิมอะปื๊ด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 อยู่สักพัก
พอไดเดิมของพี่มันเขาเรียกว่ามันไม่แรงพอแรง
มันลากไม่รอดใช่ไหมมันลากช้า
ใช่ มันลากช้ามันเลยไม่ค่อยติดแต่พอไดนี่มัน
ๆกำลังอัดมันไม่มีอะนะ
ชึบเดียวมัน พารอบเครื่องพ้นไปเลยคือมันจะแรงกว่า
เออ
คือมันแน่นอนอ่ะคือไดพวกนี้มันรองรับการอัพซีซีด้วยไงคือใส่ลูกโตก็จะใช้ไดพวกนี้แหละ WR นะครับ จูนกล่อง ECU นะครับไป แก้อาการหัวคันเร่งนะครับติดแล้วไม่ค่อยมารอรอบนะครับ โอเค อันนี้บังจูนละ เข้ามาจูนกับบังได้นะครับบังจูนได้ทั้งมือถือแล้วก็จูนได้กับคอมเลยนะครับ สำหรับใครไม่รู้นะอยู่หาดใหญ่สงขลาไม่รู้จะหาที่จูนกล่องยังไงมาหาบังได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไป test กัน ใช้ได้
เลย ต่างกันเลยกับตอนที่ว่าตอนไปอะตอนที่ว่าก่อนเข้ามา ข้างบ้านเขาจะไม่บ่นแล้วนะไม่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เอารอบนี้
เรียบร้อยนะจูน หัวคันเร่งนะเปิดแล้วรอบติดมือเลยนะพี่
ติดเลย
หายแหลกแล้ว
หน้าเปิดเลย
ครับ โอเคจูนเรียบร้อยแล้ว WR
มีเวอร์ไปนิดนึงเวอร์ไปนิดนึงแรกๆงง
โอเคใครสนใจจูนกล่อง WR นะครับ ECU ก็แวะมาหาบังได้นะครับผมเรียบร้อยเสร็จ
ยอด
วันนี้จูนกล่องกับเปลี่ยนไดสตาร์ทชุดใหญ่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจใดสนใจกล่องจูนอะไรก็ทักมาได้กล่องจูนบังก็ขายนะครับผม สำหรับพี่ๆที่ต้องการอะไรนะครับทักมาหาบังได้เลยครับเพจ AKK Racing นะครับบน Facebook นะครับบังยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ